สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน VIVI story วีวีรู้โลกรู้นะคะ วันนี้กลับมาแล้ว พร้อมกับคำเรียกร้องนะคะ จะบอกว่ามี FC หลายๆคนนะส่งข้อความมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Inbox นะคะที่เพจ VIVI story นะคะ แล้วก็ที่เพจธุรกิจนะคะ ก็คือครัวแห่งรักนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็ถามว่าช่วงนี้อยากให้พี่วีวีนะคะ อยากให้อาจารย์วีวีอยากให้เจเจนะคะ แล้วแต่ที่จะเรียกกันเนี่ยนะ มาช่วยนิดนึงนะคะ เพราะ FC หลายคนเนี่ยประสบปัญหานะคะเพื่อนๆโควิดมาตั้งแต่รอบหนึ่งเนาะรอบหนึ่งตอนนั้นวีวีก็สอนนะคะ ให้ทำกระเพราต้องสู้นะคะ แล้วก็มารอบสองอ้าวสลดกันไปอีก มารอบสามอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรอดนะคะ เรารอใครไม่ได้วันนี้นะคะวีวีก็เลยจะมาแนะนำนะคะ วิธีการ ส่งอาหารแช่แข็ง นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีฝีมือ มีร้านอาหารอยู่แล้ว หรือว่ามีสูตรอาหารอร่อยอร่อยจากครอบครัวนะคะ มาทำอาหารแช่แข็ง นะหลายๆคนเนี่ยสนใจว่าจะทำอาหารแช่แข็งอย่างไรให้สามารถส่งไปแล้วมันไม่เสียนะ ทุกคนจะกลัวเรื่องนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปกังวลเรื่องอาหารจะเสียไม่เสียพี่จะมาแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะคะว่าเราจะส่งอาหารแช่แข็งเนี่ย เราจะส่งที่ไหนเห็นไหมคะ ข้อนี้สำคัญแล้วก็เราจะส่งเนี่ยเราต้องใช้เงินกี่บาทในการส่งนะคะ บริษัทอะไรที่เขามีบริการส่งอาหารแช่แข็งให้กับเราบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเป็นประสบการณ์ตรงของธุรกิจนะคะ หลายๆคนก่อนจะไปต่อนะ แอบไปกดนิดนึงนะคะ กดที่เพจครัวแห่งรักนะคะ ที่ให้ไปกดไม่ใช่ให้ไปซื้ออาหาร <laughs> ที่ ไม่ใช่ให้ไปที่ให้ไปกดนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่ใช่จะให้ไปสั่งซื้ออาหารนะคะ แต่เพื่อจะให้เพื่อนๆนะคะ FC ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายนะคะ ที่มาสายอาหารเนี่ยได้ไปตามส่องค่ะ เปิดไปดูเลยค่ะว่าวีวีเนี่ยนะคะ กับคุณทิวาเนี่ย เปิดครัวแห่งรักมา10 กว่าปีแล้วเขาทำอย่างไรนะคะ แล้วเราก็เอามาปรับใช้ในธุรกิจของเพื่อนๆนะคะ สามารถไปดูได้ดูฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นไปกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เวลาโพสอะไรใหม่ๆ เพื่อนๆ ก็จะได้เห็นตรงนั้นอ๋อวันนี้เขาส่งปูวิธีการส่งแบบนี้ วันนี้เขาหาเกลือเป็นวิธีแบบนี้ มันเป็นความรู้นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆต้องกระตือรือร้นนะคะ ในการเสาะแสวงหาความรู้นะคะวีวีก็ให้ความรู้ตรงนี้ฟรีๆกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อไปประกอบอาชีพได้ คำถามนะคะคำถามแรกที่ได้ยินบ่อยที่สุดเลยนะคะก็คือ เจเจวีวีครับผมจะส่งอาหารแช่แข็งเนี่ยผมจะส่งที่ไหนส่งไปรษณีย์ได้ไหม Oh no ไม่ใช่นะคะอาหารแช่แข็งไม่ได้ส่งไปรษณีย์ไม่ได้ส่งที่แฟลตแล้วก็ไม่ได้ส่งที่ Kerry Express นะคะอันนี้หลายๆคนไม่เข้าใจมันมีกรณีหนึ่งนะคะ เพิ่งเห็นใน TikTok ก็คือมีน้องคนหนึ่งสั่งไอศกรีมนะคะสั่งไอศกรีมซึ่งไอศกรีมเนี่ยแน่นอนว่าต้องแข็งแล้วก็ต้องเย็นใช่ไหมคะแต่ว่าแม่ค้าเนี่ยเอาไอศกรีมนะคะเป็นถ้วยใส่ถุง แล้วก็ใส่กล่องส่งเคอรี่ ซึ่ง แน่นอนว่าชั่วโมงเดียวมันก็ละลายหมดแล้วนะคะอันนี้ เกิดจากความไม่รู้นะคะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็คิดว่าการส่งอาหารแช่แข็งเพียงแค่ของเย็นแล้วเราก็ส่งกล่องไปรษณีย์ไปได้เลยส่งเคอรี่ไปได้เลยอันนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเป็นการเข้าใจผิดนะคะวันนี้นะคะ เจเจวีวีนะคะจะมาบอกทุกๆคนนะคะว่าอาหารแช่แข็งเนี่ยเรามีการส่งทั่วประเทศนะคะโดยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะมี2บริษัทนะคะฟังให้ดีนะบริษัทแรกสีฟ้าๆก็คือ Inter Express นะคะเพื่อนๆ Inter Express เนี่ยจะมีเครือข่ายการส่งอาหารแช่แข็งที่เยอะถือว่าเยอะที่สุดในจำนวนบริษัทต่างๆนะคะครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะ แล้วก็บริษัทที่2ก็คือ SCG นะคะ SCG เนี่ยเพื่อนๆอาจจะ เคยได้เห็นนะคะ SCG เนี่ยก็คือเครือข่าย เป็นบริษัทขนส่งโลจิสติกแมวดำที่เลื่องลือมากๆนะคะของประเทศญี่ปุ่นเขามีการส่งมาเนี่ยนะคะส่งสินค้าเนี่ย80 ปี100 ปีแล้วนะคะดังมากมายที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะคนไทยก็ได้นำมาทำที่ประเทศไทยก็มีการส่งอาหารแช่แข็งด้วยนะคะของ SCG นะ แล้วก็มีบริษัทต่างๆยิบย่อยมานะคะซึ่ง เจเจเนี่ยอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะเพราะว่าหลายๆบริษัทก็ยังไม่ครอบคลุมนะคะเคยเช็คไปว่าเขาส่งที่ไหนบ้างบางบริษัทก็ส่งแค่จังหวัดใหญ่ๆของภูมิภาคนะคะเช่นก็จะส่งในเครือข่ายกรุงเทพเล็กๆตรงนี้แล้วก็ส่งเชียงใหม่นะคะแล้วก็ส่งจังหวัดอุดรธานีแล้วก็เป็นง่ายๆเขาส่งแต่หัวเมืองนะคะแต่ Inter Express กับ SCG เนี่ยจะมีเครือข่ายที่เยอะนะคะเพื่อนๆก็เลยจะสามารถขยายการขายได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็มีคนถามค่ะว่า ราคาของการส่งอาหารแช่แข็งเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างราคาของการส่งอาหารแช่แข็งนะคะเพื่อนๆก็จะมี หลักร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะคะจนถึง200 300 400แล้วแต่ขนาด ใหญ่ของไซส์กล่องนะคะเขาจะมีไซส์กล่องที่เป็นมาตรฐานมาเทียบกับอาหารที่เราจะต้องการส่งนะคะเพื่อนๆเช่น เพื่อนๆจะส่งไซส์ M อย่างเงี้ยเขาก็มีราคาของเขามันก็จะมีการยิบย่อยออกไปนะคะซึ่งตั้งใจฟังดีๆนะ การส่งอาหารเนี่ยมันจะมี การเดินทาง ของมันนะคะดังนี้ สมมุตินะเจเจเนี่ยจะส่งสมมุติส่ง แอปเปิลจะส่งแอปเปิล แข็งแล้วนะคะ1กล่องนะคะ วิธีเนี่ยลูกค้าที่อยู่ปลายทางนะคะเจเจอยู่กรุงเทพนะ เจเจวีวีอยู่กรุงเทพ ลูกค้าอยู่ที่เชียงใหม่ลูกค้าสั่งมาแล้วขนมแอปเปิลพายนะแช่แข็งเรียบร้อยที่บ้านเราเข้าระบบการแช่แข็งเรียบร้อย มีวิธี2อันนะคะที่เราจะ มีวิธี2อย่างนะคะที่เราจะส่งก็คือวิธีแรกเจเจเนี่ยก็แพ็คขนมไอแอปเปิลพายเลยค่ะแพ็ค ใส่น้ำแข็งแห้งไปให้เรียบร้อยใส่ลังโฟมนะคะใส่ทุกอย่างใส่ใบการอุ่นอะไรให้เรียบร้อยก็ปิดกล่องซีลเรียบร้อยเขียนหน้ากล่องรายละเอียดผู้ส่งก็คือเจเจครัวแห่งรักนะคะแล้วก็ลูกค้าคุณทิวาอยู่ที่เชียงใหม่เราเขียนอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือวิธีที่1นะแล้วก็เดินทางไปบริษัทเช่น Inter Express สาขาที่อยู่ในใกล้บ้านเราที่สุดเราก็สามารถเช็คได้นะคะทางอินเทอร์เน็ตว่าสาขาเขาอยู่ที่ไหนบ้างใกล้บ้านเรานะคะไปที่ Inter Express แนะนำว่าพยายามไปให้ รอบแรกนะคะประมาณ 10 โมงเช้าของจะได้ออกวันนั้นนะคะตั้งแต่รอบครึ่งเช้าเลยนะคะเพื่อนๆก็เอาของเนี่ยไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะ ให้เราลงทะเบียนนะคะ ส่งแบบนี้คือการเหมาส่งกล่องนะคะเพื่อนๆฟังดีๆนะเหมาส่งกล่อง ลูกค้าที่อยู่ปลายทางนะคะเพื่อนๆจะได้รับอาหารทั้งกล่องโฟมเลย นะเขาจะได้ทั้งกล่องโฟมเลยไม่ต้องคืนกล่องมาโอเคไหมคะอย่างนี้คือการเหมาส่งแบบกล่องนะคะแล้วแต่ขนาดของเราเล็กใหญ่อะไรก็ว่าไปนะคะอันที่สองนะคะเราไม่ต้องหาลังโฟมเราไม่ต้องหาน้ำแข็งแห้งนะคะเราเพียงแค่นำอาหารที่แช่แข็งแล้วของเรานะคะเดินทางไปที่บริษัท ที่จะส่งนะคะไปถึงก็บอกเขาว่า ให้พนักงานแพ็คให้ด้วยนะคะพนักงานเขาก็จะเอาอาหารของเราสมมติแอปเปิลพายแช่แข็ง อ๋อขนาดนี้ใส่ไซส์เล็กที่สุดไซส์ S เขาก็จะบรรจุอาหารของเราน้ำแข็งแห้ง ตัวกันกระแทกนะคะการกระแทกการเคลื่อนไหวของอาหารของเราไม่ให้กระปุกอาหารของเรามันเคลื่อนไปมานะคะเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเขียนรายละเอียดนะคะ เมื่อเราจ่ายเงินเรียบร้อยอาหารนี้เดินทางไปที่ลูกค้าไปถึงบ้านลูกค้า เรียกคุณทิวา คุณทิวาเปิดประตูออกมา คุณทิวาได้แต่แอปเปิลพายในกล่องนะคะ ส่วนน้ำแข็งแห้ง โฟม กล่องตัว bubble นะคะ พนักงานจะเอากลับบริษัทนะคะ จะมี 2 แบบนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะส่งอะไรนะคะ ก็เช็คก่อนนะว่าเราต้องการให้ลูกค้าเอาไปทั้งลังเลยไหม หรือว่าลูกค้าเอาไปเฉพาะสินค้าแล้วเอาลังคืนบริษัทนะคะ มี 2 แบบนะ เช็คให้ดีๆ เพราะราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็นี่แหละค่ะวันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆเรื่องนี้นะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆสายอาหารนะคะ ไม่ว่าจะทำอาหารขายเองนะคะ จากที่บ้านหรือว่าขายเพิ่มยอดจากที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งการขายอาหารแช่แข็งหรือว่าการขายอาหารออนไลน์นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ซึ่งจะสร้างเงินให้เพื่อนๆจากที่บ้านได้นะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับสายอาหารนะคะ ไม่ว่าจะการส่งอาหารแช่แข็งการขายอาหารออนไลน์ whatever ต่างๆ เกี่ยวกับวงการอาหารนะคะ ใครมีปัญหาด้านอาหารนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยววีวีจะเลือกคำถามเหล่านั้นมาทำคอนเทนต์ตอบเพื่อนๆนะคะ VIVI story วีวีรู้โลกรู้ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย